เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องปาฏิหาริย์ของผู้หญิงคนหนึ่งที่เธอเนี่ยได้เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแบบแพทย์บอกว่าเธอไม่น่าจะอยู่รอดแล้วแน่ๆแต่ทว่าผู้หญิงคนนี้นะครับก็กลับเอาชนะมะเร็งมาได้ หลังจากนั้นก็สะบัดตูดใส่แพทย์บอกเห็นไหมฉันเก่ง แต่ทว่าไอ้เรื่องการหายมะเร็งของเธอนะครับมันกลับทำให้คนอีกจำนวนมากเนี่ยได้ตายไปเพราะเป็นมะเร็งครับ ซึ่งทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นล่ะหรือว่ามะเร็งมันเป็นโรคติดต่ออย่างนั้นหรือเราก็มาฟังกันเลยดีกว่ากับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary วันนี้ครับกับเรื่องราวของอภินิหารสาวน้อยมะเร็งทอง โดยถ้าจะให้เล่าเรื่องนี้นะครับแอดก็จะต้องขอย้อนกลับไปประมาณช่วงต้นยุค 90 ก่อนครับยังจิงโจ้แลนด์แดนออสเตรเลีย ที่ตอนนั้นเนี่ยก็จะมีแม่สาวคนหนึ่งนะครับมีชื่อว่า belle gibson หรือแอดจะขอเรียกสั้นๆว่าแม่กิฟก็แล้วกันนะครับที่เธอเนี่ยก็เป็นเด็กซึ่งมีวัยเล็กๆที่ยากลำบากนะคือตั้งแต่เกิดมานะครับแม่กิฟเนี่ยก็ต้องมารับภาระหนักหน่วงเลย คือดูแลแม่ที่ป่วยพิการหนำซ้ำเธอก็ต้องยังคอยมาประคองน้องที่ป่วยเป็นออทิสติกอีกนะครับที่วันๆพอเรียนเสร็จแล้วเนี่ยเธอก็ไม่ได้ทำอะไรเลย รีบกลับไปบ้านไปเปลี่ยนเสื้อแต่งตัวเพื่อจะไปทำงานพิเศษต่างๆ ที่ก็ต้องขอบอกว่าเป็นงานพิเศษอะไรที่แปลกมาณที่นี้ก็แล้วกันนะครับเพื่อจะหารายได้มาพยุงครอบครัวครับ ทำให้แม่หญิงกิฟของเราเนี่ยรู้สึกได้ถึงความลำบากในการหาเลี้ยงชีพมาตั้งแต่เล็กครับที่เมื่อจบมาเนี่ยเธอก็ยังต้องมาสู้ชีวิตต่อนะครับโดยการทำงานหาเช้ากินค่ำเป็นพวก call center ครับที่อันนี้จะไม่ใช่พวกแก๊ง call center อะไรแบบนี้นะแต่จะเป็นพวก call center แบบถูกกฎหมายที่เขาโทรไปบริการลูกค้าอะไรแบบนี้นะฮะซึ่งมันก็จะเป็นงานที่หนักมากแล้วก็น่าจะปวดหัวพอควรเลยนะครับเพราะก็รู้อยู่ว่าลูกค้าแต่ละคนนี่มนุษย์ป้าขนาดไหนนะครับจนกระทั่งวันหนึ่งในขณะที่แม่กิฟเนี่ยเธอได้คุยกับลูกค้ามนุษย์ป้าเสร็จนะครับชีกิฟก็รู้สึกมึนๆหัวนิดๆแบบเดินอะไรไม่ค่อยไหวและเริ่มมีปัญหาด้านการสูญเสียการมองเห็นสูญเสียความทรงจำจนกระทั่งทำให้แม่กิฟเนี่ยต้องไปหาหมอแล้วก็เล่าเรื่องความเจ็บป่วยทั้งหมดที่เธอได้เจอให้หมอฟังเลยนะครับซึ่งตอนแรกที่แม่กิฟมาบ่นแพ็กเกจป่วยเป็นชุดแบบนี้ใส่หมอเนี่ยหมอก็ตีความไปแบบแพทย์ทั่วไปเลยครับคืออีคนป่วยนี่มันต้องป่วยเป็นโรคดราม่าชัวร์ฮะมันจะเป็นไปได้ยังไงว่าเป็นผู้หญิงอะไรที่แบบว่ามีโรคมารุมมาตุ้มกันเป็นแพ็กเกจเดียวแบบนี้หมอก็เลยได้ให้ยาคลาสสิกไปนั่นก็คือพารานั่นเองแล้วก็บอกให้แม่กิฟนะครับกลับไปบ้านพักผ่อนก่อนเถอะไปกินอาหารออกกำลังกายดีๆแล้วก็ไม่ต้องเครียดด้วยนะแล้วเดี๋ยวอาการพวกนี้เนี่ยมันจะหายไปเองครับแต่ว่ามันไม่ได้เป็นเช่นนั้นนะสิเพราะเพียงแค่สัปดาห์เดียวหลังจากที่เธอได้ไปหาหมอมานะครับ อยู่ๆแม่กิฟของเราเนี่ยก็ได้มีอาการหน้ามืดเป็นลมล้มตึงลงไปในห้องน้ำของออฟฟิศเธอเลยจนทำให้เดือดร้อนอย่างมากสำหรับพนักงานเพื่อนฝูงของเธอนะครับที่ต้องกระเตงตัวเธอไปส่งยังโรงพยาบาล ที่เมื่อแม่กิฟได้ตื่นขึ้นมาในห้อง ICU นะครับแม่กิฟก็ได้ทราบกับข่าวร้ายที่สุดที่เธอไม่อยากจะได้ยินมาก่อนครับ นั่นก็คือหมอเขาได้บอกว่าการที่เธอแบบมึนๆแล้วก็เป็นลมล้มตึงอย่างเงี้ยมันน่าจะมาจากโรคเส้นเลือดในสมองตีบนะครับเพราะว่าพอเส้นเลือดอะไรตีบเสร็จแล้วเนี่ยเลือดก็จะไปเลี้ยงตามส่วนต่างๆของร่างกายไม่พอส่งผลต่อประสาทตาประสาทความจำอะไรของเธอแต่เท่านั้นยังไม่พอครับหมอก็ยังได้แถมของแถมมาอีกด้วยครับคือหมอบอกว่าหลังจากที่หมอได้ตรวจสมองเธอไปสักพักหนึ่งนะครับหมอก็ได้พบว่าเธอเนี่ยเป็นมะเร็งในหัวสมองขั้นสุดท้ายซึ่งมันจะเป็นมะเร็งไอ้ตรงส่วนที่ไม่สามารถผ่าตัดได้ด้วยนะครับและสิ่งที่สะเทือนใจมากที่สุดก็คือหมอนะครับได้บอกว่าแม่นางกิฟเนี่ยอาจจะมีชีวิตอยู่อีกไม่ถึง4เดือนหลังจากนี้ครับ ซึ่งเมื่อหลังจากได้ยินเรื่องนี้ขึ้นมานะครับแม่กิฟของเราเนี่ยก็ใจใหญ่ฮะไม่ยอมแพ้4เดือนก็4เดือนสิอีฉันจะสู้ไปกับหมอครับหมอมีวิธีการรักษาอะไรมาบอกอีฉันให้หมดเลยหมอก็เลยได้เสนอวิธีการทำเคมีบำบัดหรือคีโมให้กับเธอนะครับใช้รังแสงอะไรไปที่หมอก็ทำไปทั้งหมดแล้วแต่ทว่าเหมือนกับการรักษาเหล่านี้นะครับมันจะไม่ได้ผลเลยเพราะว่ามะเร็งอันนี้นะครับมันได้ลามไปหนักแล้วฮะหนำซ้ำมันกลับทำให้โรคป่วยที่เธอเป็นอยู่เนี่ยมันได้ดูแย่ลงด้วย จนกระทั่งอีก2เดือนต่อมาหลังจากที่เธอได้รับการรักษานะครับอยู่ๆเนี่ยแม่กิฟก็มีอาการเป็นลมชักล้มตึงกระเดวกระเดวกระเดวกลางสวนสาธารณะอีกแล้วครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่อายชาวบ้านชาวช่องเขาอย่างมากนะแบบวูบไปเลยแล้วก็เดือดร้อนให้คนที่อยู่แถวนั้นเนี่ยต้องกระเตงเธอมาส่งยังโรงพยาบาลนะครับที่เมื่อเธอได้ออกมาจากห้อง ICU รอบนี้แล้วก็แม่กิฟของเราก็คิดขึ้นมาว่าช่างและวิธีการรักษาแบบหมอปัจจุบันเนี่ยเธอคิดว่าไหนๆเธอก็จะตายแล้วเธอก็เลยขอลองทำอะไรด้วยตัวเองสักครั้งหนึ่งก็แล้วกัน นั่นก็คือการเข้าไปหาวิธีการรักษาเองเลยครับตามพวกเว็บไซต์ Search Engine อย่างอากูอะไรเนี่ยแหละซึ่งก็เป็นวิธีที่แอดไม่แนะนำอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าไอ้บางทีวิธีการหารักษาตามเว็บไซต์อะไรอย่างเงี้ยบางคนเขาก็มาเขียนมั่วๆไม่ได้มีการศึกษาอะไรมานะครับก็เลยอาจจะทำให้โรคที่เราเป็นอยู่เนี่ยได้แย่ลงได้ครับ แต่ก็นั่นแหละฮะแม่กิฟผู้นี้นะครับก็แบบลองที่จะเชื่อใจพวกเว็บอากูดู จนกระทั่งเธอได้ไปพบกับวิธีการรักษามะเร็งแบบชีวจิตฮะ ที่มันจะมีชื่อเรียกโดยเฉพาะว่า Gerson Therapy นะครับซึ่งเนื้อหาเนี่ยมันก็จะมีอยู่ว่าการรักษาแบบนี้ทุกคนจะต้องกินแต่ผักผลไม้กินอะไรที่มีกากใยเยอะๆตัดเอาเนื้อนมไข่น้ำตาลออกให้หมดหรือเรียกง่ายๆก็คือตัดทุกอย่างที่มันอร่อยออกจากชีวิตของคุณนั่นแหละครับแล้วก็ให้ดื่มน้ำผลไม้วันละ13แก้วต่อวันครับที่แบบน้ำผลไม้นี่มันก็เต็มไปด้วยน้ำตาลไม่ใช่เหรอแต่ก็นั่นแหละครับชีวจิตฮะชีวจิตนอกจากนั้นนะครับในสูตรเนี่ยเขาก็ยังได้บอกอีกด้วยนะครับว่าให้ผู้ป่วยเนี่ยต้องทำการสวนกาแฟเป็นเวลา5ครั้งต่อวันครับโอ้ my god คือถ้าใครยังไม่รู้นะครับว่าการสวนกาแฟเนี่ยมันคืออะไรนะมันก็คือการเอาถังกาแฟใหญ่ๆนะครับมาต่อสายยางหลังจากนั้นก็เอาหัวสายยางที่ว่านี่เนี่ย ซึบเข้าไปในรูดากฮะแล้วก็ปล่อยให้กาแฟค่อยๆไหลเข้าไปในรูดากเราอย่างช้าๆขมิบมันไว้นะครับก่อนที่เวลาต่อมาเมื่อกาแฟมันเข้าไปเต็มแล้วเนี่ยไอ้กาแฟมันก็จะทำให้เรารู้สึกปวดอุอุอย่างแรงแบบทนไม่ไหวครับแล้วก็เป็นตอนนั้นแหละให้เรารีบวิ่งไปที่ห้องน้ำนะครับแล้วก็ปล่อยพุ่งพรวดออกมาเป็นน้ำกาแฟหมดเลยขออภัยคนที่กำลังกินข้าวอยู่ด้วยเพราะเขาเชื่อว่าไอ้พวกกาแฟเหล่านี้นะครับพอมันเข้าไปตามร่างกายเราเนี่ยกาแฟมันจะมีฤทธิ์ในการรักษาลำไส้นั่นเองคือไปดึงเอาพวกคราบสกปรกอะไรออกมาซึ่งก็นั่นแหละครับแม่นางกิฟนะครับก็ได้ไปลองรักษาตัวเองด้วยวิธีแบบนี้มาที่ตอนแรกหมอที่รักษาเธอนะครับก็เตือนแบบอย่าไปทำแบบนี้เลยกาแฟอะไรพวกนี้นะมันไม่เป็นผลมันไม่ได้ช่วยอะไรเกี่ยวกับมะเร็งหรอกแต่ทว่าผิดคาดครับ พอแม่กิฟลองทำแบบนี้ทุกวันนะครับปรากฏว่ามันได้ผลด้วยครับคือชีวิตเธอตอนนี้เนี่ยถูกยืดยาวไปแล้วกว่า4เดือนตามที่หมอบอกนะครับแล้วก็เหมือนกับว่ามะเร็งที่เธอเป็นเนี่ยมันจะค่อยๆเสื่อมเสื่อมแล้วก็เล็กลงอย่างมหัศจรรย์ wonderland มากก่อนที่ต่อมามะเร็งนะครับมันก็จะหายไปแบบสะอาดกิ๊กเลยครับแล้วร่างกายของแม่นางกิฟนะครับก็กลับมาเป็นปกติไม่สิแข็งแรงกว่าเดิมด้วยครับคือเธอเนี่ยมีสุขภาพดีสามารถวิ่งโหนกระโดดปีนป่ายอะไรได้และที่สำคัญก็มีลูกได้ด้วยครับโอ้ my god amazing มากแพทย์ไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนเลย คือในตอนนั้นนะครับเรื่องราวของแม่กิฟนี้เนี่ยก็ได้กลายเป็นข่าวใหญ่มากครับที่แบบว่ามีหญิงคนหนึ่งได้เป็นมะเร็งสมองขั้นสุดท้ายแต่สามารถรักษาหายได้โดยวิธีง่ายๆเพียงแค่อาหารชีวจิตแล้วก็สวนดาเข้าไปเท่านั้นเองซึ่งมันก็เป็นการฉีกหน้าพวกหมอต่างๆเนี่ยมากนะครับแบบตำราแพทย์อะไรที่พวกเขาเคยเรียนมาเนี่ยมันใช้ไม่ได้ผลเลยที่จริงแล้วการรักษามะเร็งก็เป็นเพียงแค่การกินอาหารง่ายๆแบบบ้านๆครับดังนั้นเองเมื่อแม่สาวกิฟเห็นว่าเรื่องนี้มันดีงามซะขนาดนี้นะครับเธอก็ไม่อยากจะเก็บไว้คนเดียวครับคือเธอเป็นคนใจบุญเธอก็เลยได้เอาเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยไปนำเสนอยังโลกออนไลน์ด้วยครับดังนั้นเองในปี 2012 นะครับแม่นางกิฟก็เลยเริ่มเปิด Instagram ของตัวเองขึ้นมาครับเพื่อเป็นเหมือนกับ Instagram ที่เป็นไดอารี่บอกเล่าเรื่องราวนะว่าเธอนะได้หายเป็นมะเร็งยังไงตอนที่เธอใช้ชีวิตเป็นมะเร็งอยู่เธอมีการรักษาตัวยังไงพร้อมกับโพสต์สูตรอาหารต่างๆมากมายที่เธอได้กินในตอนนั้นแล้วก็รูปภาพเซลฟี่อีกนิดหน่อยตามสไตล์แบบคนต้องลง Instagram มาเนอะซึ่งมันก็ทำให้มีคนมาติดตามเธอนับหลายแสนเลยนะครับและไอ้หลายแสนในปี 2012 นี่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะขนาด Instagram FNDiary ตอนนี้ยังมีคนติดตามแค่กากๆเองนะครับดังนั้นถ้าใครสนใจเดี๋ยวก็ช่วยไปกดติดตามหน่อยนะครับผม TikTok Ad ก็มีด้วย FNDiary_admin นะครับซึ่งแม่นางกิฟนะครับก็ได้บอกเคล็ดลับว่าการที่จะมีคนมาติดตาม Instagram ของเธอแบบนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากมายเลยนะก็คือขอให้คุณเนี่ยเป็นแค่ตัวของตนเองครับอย่าไปตัดต่ออะไรเยอะมากแล้วก็ให้ลงแต่เรื่องที่เป็นจริงเท่านั้นเองแล้วคนก็จะรักคุณแล้วซึ่งเพื่อนๆจำข้อความที่เธอได้พูดอันนี้เอาไว้ให้ดีๆนะเดี๋ยวมันจะมีผลต่อเรื่องในภายหลังที่ ต่อมาในปี 2013 นะครับแม่นางกิฟเนี่ยก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นครับ คือเธอเนี่ยได้สร้างแอปสุขภาพขึ้นมาที่มันจะชื่อว่า The Whole Pantry หรือว่ามันจะเป็นแอปแนะนำการใช้ชีวิตของคนที่เป็นมะเร็ง หรือว่าคนที่อยากรักสุขภาพนะครับให้ได้ไปโหลดกัน ที่ในนั้นเนี่ยก็จะเป็นแอปซึ่งสอนว่าจะมีชีวิตยังไงจะกินอาหารยังไงให้สุขภาพดีปลอดภัยจากโรคแล้วก็ไม่แน่ใจว่ามันมีการสวนดากลงไปในแอปนั้นด้วยหรือเปล่านะครับจนกระทั่งทำให้ทั้งคนที่รักสุขภาพแล้วก็คนที่เป็นมะเร็งอยู่ในเวลานั้นนะครับเขามาโหลดแอปของเธอก็ไปใช้อย่างถล่มทลายได้ในเวลาไม่นานเลย คือมันเยอะขนาดที่ว่าทาง Apple บริษัทเจ้าของ App Store นะครับเขาต้องแบบหมุนสายโทรไปหาแม่นางกิฟโดยตรงนะครับให้เธอเนี่ยบินตรงดิ่งไปยังสำนักงานหลักของ Apple ในเวลานั้นนะครับเพราะเหมือนกับว่าในตอนนั้นเนี่ย Apple นะครับเขากำลังมีโปรเจกต์ลับอยู่ครับ นั่นก็คือโปรเจกต์ของ Apple Watch นาฬิกาเพื่อสุขภาพที่ Apple กำลังจะปล่อยมาในปีนั้นนั่นเอง และ Apple ก็เหมือนกับอยากจะได้แอปพลิเคชัน The Whole Pantry ของแม่นางกิฟเนี่ยนะครับมาเป็นตัวเริ่มต้นใน Apple Watch อะคือถ้ามีใครซื้อ Apple Watch ไปนะครับมันจะติดตั้งอยู่ในเครื่องได้เลย เพราะว่าพวกคนในบริษัทนั้นนะครับเขาเหมือนกับจะรู้สึกประทับใจเรื่องราวการหายมะเร็งของเธออย่างมาก แล้วคิดดูสิถ้ามีแอปจากคนที่แบบสามารถหายมะเร็งได้มายังนาฬิกา Apple นะมันก็จะต้องมีคนมาซื้อนาฬิกาเยอะชัวร์เพราะคนก็แบบอยากรักสุขภาพดีใช่ไหมครับ และนั่นก็จะหมายความว่าแม่นางกิฟนะครับก็จะได้เงินจากส่วนแบ่งในการติดตั้งแอปของเธอเนี่ยไม่รู้เป็นกว่ากี่สิบล้านบาทไทยนะครับซึ่งก็แน่นอนแม่นางกิฟเมื่อได้ยินแบบนี้เนี่ยก็เซ็นเลยสิครับดังได้ตังค์ชั่วข้ามคืนเลย และเท่านั้นยังไม่พอนะครับในเวลาต่อมาเนี่ยแม่นางกิฟก็ยังได้ออกหนังสือเป็นสูตรอาหารชีวจิตเพื่อคนเป็นมะเร็งหรือว่าแค่คนที่อยากจะรักษาสุขภาพด้วยครับแบบกินนี่สิดีเธอจะหายจากมะเร็งอะไรได้นะที่ก็ไม่ต้องบอกนะครับว่ามันจะขายดีขนาดไหนครับด้วยความหวังแบบที่ว่าถ้ากินแบบเธอแล้วมะเร็งจะหายใช่ไหมครับแต่แล้วอยู่ๆมันก็เกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันขึ้นครับ ก็คือในช่วงปี 2014 หรือว่าช่วงประมาณงานวันเกิดของลูกของแม่กิฟเมื่อ 4 ขวบนะครับ แม่กิฟอยู่ๆก็มีอาการเป็นลมชักแล้วก็ล้มตึงไปอีกรอบครับ ที่ครานี้เนี่ย หลังจากที่แม่กิฟได้รับการรักษาจากโรคลมชักของเธอออกมาแล้วเนี่ย เธอก็ออกมาโพสต์ตามสื่อโซเชียลของเธอนะครับ มีใจความประมาณว่าฉันน่ะเคยเป็นลมชักล้มตึงมาก่อนเมื่อหลายครั้งเพราะว่าฉันเป็นมะเร็งสมอง แต่ทว่ามันก็ไม่มีการเป็นลมชักครั้งไหนเลยที่มันรู้สึกหนักหน่วงแล้วก็ปวดกระบาลมากขนาดนี้ เพราะเมื่อฉันไปตรวจดูกับหมอแล้ว ฉันก็ได้รับรู้ความเป็นจริงที่น่าสลดว่ามะเร็งสมองของฉันมันได้กลับมากำเริบอีกแล้ว และครานี้มันก็ไม่ได้อยู่แค่ในสมองอย่างเดียวด้วย แต่ว่ามันได้กระจายไปตามทั่วร่างกายฉันเลยทีเดียวไม่ว่าจะตับไตม้ามหรือว่ามดลูกตอนนี้มันเจ็บปวดอย่างมากฮะซึ่งเมื่อโพสต์ได้ออกไปแบบนี้นะครับ สังคมที่กำลังติดตามเธอตอนนั้นเนี่ยก็รู้สึกช็อกไปนิดนึงครับว่าแบบอ้าวแล้วอย่างนี้ไออาหารชีวจิตที่เรากินตามเธอไปกับ รูดากของเราที่ต้องเสียพรหมจรรย์ให้กับสายยางสวนกาแฟเนี่ยมันจะเป็นวิธีการรักษามะเร็งที่แท้จริงหรือเปล่าหรือเอาจริงๆแล้วที่เราทำไปเนี่ยมันเปล่าประโยชน์หมดเลยแต่ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยพวกเราก็เป็นกำลังใจให้กับแม่สาวผู้ที่ได้มาแนะนำวิธีดีๆแบบนี้ให้เรานะก็คือแห่ไปคอมเมนต์ให้กำลังใจแม่นางกิฟนะครับแต่ทว่ามันก็ไม่ใช่มีแค่แฟนๆฝ่ายเดียวที่อยากจะเห็นใจเธอนะเรื่องราวการป่วยอีกรอบหนึ่งของเธอนะครับมันก็เหมือนกับว่าจะไปกระตุกจิตใจของแฟนๆบางส่วนเช่นกันครับว่าเอ๊ะ มันดูแปลกๆนะเพราะอย่างแรกเลยมันก็มีผู้รู้บางส่วนนะครับที่เขาได้ออกมาบอกว่าการที่คนเป็นมะเร็งสมองเนี่ยส่วนใหญ่นะครับมะเร็งมันจะไม่ค่อยแพร่ไปตามส่วนอื่นหรอกที่อันนี้แอดก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นจริงแท้แน่แต่อย่างใดนะครับอันนี้ก็ต้องขอรบกวนแฟนๆผู้ฟังที่เป็นคุณหมอเนี่ยมาให้ความรู้หน่อยครับว่าเวลาคนเราเป็นมะเร็งสมองแล้วมันจะกระจายไปที่อื่นได้หรือเปล่า แต่ที่ไม่ต้องอาศัยองค์ความรู้แล้วก็น่าจะดูออกเลยว่าแปลกนะครับก็คือในช่วงเวลานั้นนะครับหน้าตาของแม่นางกิฟเนี่ยก็ดูไม่เหมือนกับคนเป็นมะเร็งเลยครับคืออันนี้แอดไม่ได้หมายความว่าคนเป็นมะเร็งทุกคนจะต้องแบบนอนป่วยนอนโทรมผมร่วงอะไรทุกคนนะคือคนเป็นมะเร็งบางคนเนี่ยแอดก็เห็นว่าเขาก็มีการแต่งตัวสวยๆงามๆได้นะแต่ทว่ากับรูปภาพเซลฟี่ของแม่กิฟนี่สิมันกลับดูแปลกไปกว่ารูปคนอื่นครับคือมันดูผ่องมากราวกับว่าเธอเนี่ยไม่ได้เป็นโรคอะไรเลยนะครับยิ้มแย้มแจ่มใสลิปกระติกสีแดงจ้านอกจากนั้นเองรูปภาพที่เธอโพสต์นะครับมันก็ยังเป็นรูปของการไปตะลอนทั่วโลกด้วยครับไม่ว่าจะเป็นบาหลีศรีลังกาเอธิโอเปียคือแบบนี่ป่วยอยู่ไม่ใช่เหรอเฮ้ยทำไมลิงโลดอะไรแบบนี้ได้ล่ะและที่สำคัญคือพอมีคนเขาลองไปเช็คดูตามบันทึกต่างๆของคนไข้ตามโรงพยาบาลนะครับก็ปรากฏว่าไม่มีชื่อของแม่นางกิฟอยู่ตามบันทึกเลยครับว่าเธอเนี่ยเคยไปรักษาอะไรมาที่ไหนซึ่งตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเรื่องราวข่าวที่เธอเคยเป็นมะเร็งแล้วหายอะไรเนี่ยส่วนใหญ่นะครับมันก็จะมาจาก Facebook สื่อโซเชียลของเธอแล้วก็คำสัมภาษณ์ที่แม่นางกิฟนะครับได้ไปพูดออกตามรายการทีวีต่างๆนั่นเองไม่ได้มีคำยืนยันอะไรจากโรงพยาบาลมาก่อนเลยซึ่งเมื่อมาถึงตรงนี้เนี่ยผู้คนก็เริ่มรู้สึกแล้วว่า เรื่องนี้เนี่ยมันตุตุแล้วนะผู้คนนะครับก็เลยได้ลองย้อนกลับไปดูตามพวกคำสัมภาษณ์ต่างๆที่แม่นางกิฟเนี่ยให้กับพวกรายการทีวีครับและพวกเขาก็ไปสังเกตเห็นอะไรแปลกๆหลายอย่างมากเลยอย่างเช่นว่าช่วงเวลาที่สัมภาษณ์นะครับเธอเนี่ยแทนที่จะพูดถึงเรื่องมะเร็งนะเธอก็มักจะอวยถึงเรื่องเงินบริจาคของเธอนะครับที่เธอก็ได้มามากมายแล้วก็บอกว่าเธอเนี่ยได้บริจาคให้กับองค์การการกุศลไม่ว่าจะเป็นองค์การมะเร็งหรือว่าองค์การช่วยผู้ป่วยอะไรบ้างมีแม้กระทั่งบนหนังสือของเธอนะครับที่ได้เขียนบอกว่าตังส่วนใหญ่ที่พวกคุณได้ซื้อหนังสือเล่มนี้ไปนะคะมันจะถูกบริจาคให้กับองค์กรการกุศลแทบทั้งหมดเลยซึ่งแบบแหมเป็นแม่พระอะไรจะดีขนาดนี้ทำไมต้องมาตอกย้ำกันบ่อยใช่ไหมคนก็เลยได้แห่ไปขุดดูตามพวกองค์กรการกุศลครับดูซิว่ามันจะมีชื่อของคนที่เรียกว่าแม่นาง belle gibson เนี่ยได้มาบริจาคอะไรหรือเปล่าซึ่งคำตอบที่ได้มาจากองค์กรการกุศลแทบทุกองค์กรเลยนะครับก็จะบอกว่า belle gibson เบลกิฟสันไหนอะพวกเรา ไม่เคยได้รับเงินสักแดงจากคนที่มาบริจาคที่มีนามว่า belle gibson เลยนะครับนั่นแหละฮะก็เพราะว่าไอ้เรื่องที่เธอได้บอกว่าเอาไปบริจาคนู่นบริจาคนี่เอาตังค์จากค้าขายหนังสือไปทำบุญทำกุศลเนี่ยมันเป็นเรื่องตอแหลล้วนๆครับตังค์ทั้งหมดกว่าหลายสิบล้านที่เธอได้มานะครับเธอก็เอาไปทำอะไรฮะไปซื้อพวกเครื่องสำอางไปเที่ยวรอบโลกอะไรแบบนี้เนี่ยแหละและถ้าเธอตอแหลเรื่องนี้ได้เนี่ยเธอจะสามารถตอแหลเรื่องอะไรได้อีกล่ะฮะก็ต้องบอกเลยว่าเยอะมากครับคือว่ากันว่าหลังจากที่มันได้เกิดเรื่องราวข่าวกระแสซุบซิบอะไรมาจนคนต้องสงสัยเธอทั้งหมดเนี่ยมันก็ไม่ใช่มีแค่คนภายนอกที่สงสัยนะครับเพื่อนของแม่นางกิฟเองเนี่ยก็เกิดการสงสัยในตัวเธอครับก็เลยมีกลุ่มเพื่อนๆต่างๆหลายๆคนเนี่ยมารวมหัวกันครับแล้วก็แกล้งไปถามแม่นางกิฟเกี่ยวกับเรื่องมะเร็งที่เธอเป็นประมาณว่านี่เธอรู้ตั้งแต่เมื่อไหร่นะว่าเธอเป็นมะเร็ง ฉันก็ไม่รู้หรอกว่าฉันเป็นมะเร็งตั้งแต่เมื่อไหร่เอาแล้วอย่างนั้นหมอคนไหนล่ะที่รักษาเธอก็หมอฟิลยังไงล่ะฟิลไหนเหรอเขามีนามสกุลอะไรไหมฉันไม่แน่ใจนะฉันจำนามสกุลเขาไม่ได้แล้วล่ะก็เขามาตรวจฉันอยู่สักพักแล้วอยู่ๆเขาก็หายไปเลยหาเขาไม่เจออีกเลยอ้าวแล้วอย่างนี้เธอไม่รู้ชื่อหมอเอาก็เอาชื่อโรงพยาบาลมาก็ได้ไหมพวกเราเนี่ยจะได้ไปช่วยหาว่าโรงพยาบาลไหนรักษาแล้วก็จะได้ไปตามหาหมอฟิลคนดังกล่าวไงล่ะโอ๊ยพวกเธอคงช่วยอะไรฉันไม่ได้หรอกเพราะว่าฉันน่ะก็ยังไม่รู้เลยว่าโรงพยาบาลไหนที่มาได้รักษาฉันคือตอนที่หมอฟิลมารักษาฉันเนี่ยนางก็ขับรถมารับฉันถึงที่บ้านแล้วก็พาฉันไปยังคลินิกของนางยังไงล่ะซึ่งแบบเดี๋ยวนะมะเร็งนะไม่ใช่ศัลยกรรมบีบสิวนี่มันจะให้หมอขับรถซีซัวพาไปโรงพยาบาลไหนที่ไม่รู้จักแบบนี้ได้เลยเหรอแล้วหมอชื่ออารมณ์อะไรก็ไม่รู้ไว้ใจให้หมอเขารักษาได้ยังไงคือมันจะมีอีกหลายเรื่องมากนะครับที่ในเวลาต่อมาแม่นางกิฟผู้นี้นะก็แถจนเรียกว่าสีข้างเนี่ยแทบจะแบบถลอกเห็นเป็นแผลเวอะแล้วครับนอกจากนั้นเองไม่พอฮะในเวลาต่อมานะครับมันก็มีทั้งเพื่อนย่าเพื่อนสนิทแล้วก็แม่ของเธอเองครับที่ออกมาแฉถึงความโสมมของแม่นางสาวนี่อีกเพียบที่แบบถ้าแม่ออกมาแฉขนาดนี้ก็คือชีวิตน่าจะจบแล้วนะครับ คือยังจำได้ไหมครับไอตอนแรกที่แอดบอกว่าแม่นางกิฟเนี่ยได้เกิดมาในครอบครัวที่ยากจนมีแม่พิการแล้วก็มีน้องเป็นออทิสติกอีกจนแม่นางกิฟต้องออกไปทำงานหามรุ่งหามค่ำลำบากเพื่อครอบครัวนะครับเรื่องทั้งหมดเนี่ยนะครับพระนางมารดาของแม่นางกิฟเนี่ยก็ออกมาบอกเลยว่าอีนี่มันเช้าฉุยมันหาว่าข้าพิการแล้วน้องมันเนี่ยมันเป็นออทิสติกตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะข้าจำได้ว่าไอตอนเล็กๆเนี่ยแม่นางกิฟมันไม่เคยได้ช่วยงานอะไรที่บ้านมันเลยนะมันนอนตีพุงอยู่อย่างเดียวไอคนที่ทำงานบ้านเนี่ยมันคือข้ามันคือแม่ของมันส่วนเพื่อนสนิททั้งหลายแหล่ของแม่นางกิฟนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่ทำงานหรือว่าเพื่อนที่โรงเรียนเก่าของเธอนะครับก็ออกมาแฉบอกว่านิสัยของแม่นางกิฟเนี่ยก็คือชีเธอมักจะเป็นคนที่ชอบอวดตัวเองว่าแบบมีชีวิตดีๆนะฮะคือเบื้องหน้าที่ทุกคนเห็นว่าเธอมีอินสตาแกรมกินอาหารชีวจิตกินคลีนอะไรเนี่ยลับหลังนะครับแม่นางกิฟก็นุ่นขับรถเข้าร้านเอ็มเหลืองฮะไปเปิบเหล้าเคล้ายาน้ำซ้ำยังกินยาลดน้ำหนักเพื่อตัวเองเนี่ยได้หุ่นผอมอีกนี่เหรอหญิงที่บอกว่าใช้ชีวิตแบบชีวจิตโอ้โห ซึ่งเมื่อเรื่องเป็นแบบนี้นะครับแม่นางสาวกิฟเนี่ยก็ไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนแล้วครับคือตอนนั้นเนี่ยแม่นางกิฟนะครับถึงกับปิดการคอมเมนต์ยังโลกโซเชียลต่างๆของเธอแล้วก็ทำให้อินสตาแกรมของตัวเธอเองนะครับเป็น private ครับไม่สามารถมีคนมาดูได้อีกต่อไปหลังจากนั้นแม่นางกิฟก็เริ่มเดินทางออกสื่อเพื่อแก้ข่าวเสียหายๆที่เกิดขึ้นกับตัวเธอเองเลยนะครับซึ่งไอการออกไปแก้ข่าวเนี่ยแหละครับมันก็เหมือนกับยิ่งเป็นการทำให้เรื่องมันแย่ลงไปอีกครับคือเหมือนมันจะมีเรื่องครั้งหนึ่งนะครับที่แม่นางกิฟเนี่ย ได้ไปออกให้สัมภาษณ์รายการ 60 Minutes Australia หรือว่า 60 นาทีออสเตรเลียนะครับซึ่งมันจะเป็นรายการเหมือนกับพวกโหนกระแสหรือว่ารายการอะไรของคุณจอมขวัญที่เขาถามแบบฉะตรงๆอย่างนั้นนะฮะที่บอกเลยฮะการไปออกให้สัมภาษณ์รายการนี้เหมือนกับว่าแม่นางนะครับเอาตัวเองไปโดนเชือดฮะเพราะว่าคำถามแต่ละคำถามที่พิธีกรถามมานี่บอกเลยว่าเป็นการยิงแบบจุกไส้กันเลยทีเดียวเช่นว่าเธอรู้ตัวใช่ไหมว่าเธอไม่ได้เป็นมะเร็งแม่นางกิฟนะครับก็ตอบว่าอ๋อใช่ค่ะแต่ตอนนั้นฉันก็ไม่แน่ใจนะคะว่าฉันไม่ได้เป็นมะเร็งฉันก็คิดด้วยซ้ำค่ะว่าตัวฉันเองเนี่ยเป็นมะเร็งมะเร็งนี่มันคิดว่ามันเป็นกันได้ด้วยเหรอคะเอาแล้วถ้าอย่างนั้นถ้าคุณเป็นมะเร็งจริงๆตอนที่หมอเขาตรวจเนี่ยเขาได้ใช้เครื่องอะไรตรวจคุณคะอ๋อ มันจะเป็นเครื่องอะไรก็ไม่รู้นะครับมีแผ่นแม่เหล็ก2อันข้างหน้าข้างหลังแล้วก็มาหมุนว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 นรอบหัวครับที่เมื่อยิ่งแม่นางพูดไปเท่าไหร่นะครับพิธีกรก็คงจะแบบเหลือกตามองบนแล้วครับนอกจากนั้นเองในรายการนี้นะครับเขาก็ยังได้มีการนำเอาเอกสารต่างๆที่เธอเนี่ยไปตรวจหามะเร็งมาโชว์จริงๆครับ ซึ่งมันจะเป็นหลักฐานที่บอกว่าเธอไม่ได้เป็นมะเร็งมาตั้งแต่ปี 2010 แล้วนะครับคือ 2 ปีก่อนที่เธอจะกุเรื่องที่เธอเป็นมะเร็งสมองออกมาด้วยเอาง่ายๆก็คือแม่นางกิฟนะครับเธอโดนพิธีกรถามต้อนซะจนจนมุมครับที่เมื่อหลังจากรายการนี้มาได้จบลงนะครับภาพลักษณ์ของแม่นางคนนี้ที่ได้เดินออกมาจากสตูดิโอทีวีนี่คือแบบเปลี่ยนจากนางฟ้าปาฏิหาริย์ที่นำเอาเงินมาช่วยการกุศลกลายเป็นอีบี้ตอแหลไปเลยครับคือก็อย่างที่บอกครับว่าตังต่างๆที่เธอได้มากว่าไม่รู้กี่สิบล้านบาทแล้วเธอบอกว่าเอาไปบริจาคให้องค์กรการกุศลนะครับจริงๆแล้วเธอเอาไปใช้จ่ายในการเที่ยวประเทศหรูๆกินของดีแล้วก็ปรนเปรอให้กับตัวเองอีกนานามากมายเลย แล้วที่หนักไปกว่านั้นก็คือยังจำได้ไหมว่าเธอเคยไปเซ็นสัญญาอะไรว่าจะให้แอปพลิเคชันของเธอเนี่ยไปโผล่ใน Apple Watch ครับที่เมื่อข่าวมันโป๊ะแตกแบบนี้นี่ Apple ก็แบบข้าโดนหลอกแล้วเลยเนี่ยก็เลยยกเลิกสัญญาแอปพลิเคชันพันล้านทั้งหมดของแม่นางนะครับทอดเทมันทิ้งออกไปแล้วก็ไม่ให้คนดาวน์โหลดอีกเงินอะไรหลายแสนหลายล้านที่บอกว่าจะให้เธอนะครับก็ล่มดิวครับไม่ต้องได้กันแล้วนอกจากนั้นนะครับแม่นางกิฟเนี่ยก็ยังต้องโดนลากไปขึ้นศาลด้วยครับที่ก็ตัดสินให้เธอเนี่ยต้องจ่ายเงินชดใช้เป็นตังกว่า9ล้านบาทไทยนะครับแต่แม่นางกิฟบอกว่าอะไรรู้ไหม ฉันไม่มีตังค์ค่ะ ซึ่งแบบ ก็คงเอาตังค์ไปเที่ยวไปซื้อเครื่องสำอางหมดแล้วละมั้งไอ้10 ล้านนั่นน่ะที่ความเจ็บปวดของเรื่องนี้นะครับมันก็ไม่ได้อยู่แค่ว่าเธอไม่มีตังค์จ่ายหรือว่าเธอได้ไปโกงอะไรใครนะครับแต่มันอยู่ที่ว่าหลายๆคนในตอนนั้นน่ะเขาได้เชื่อไปจริงๆแล้วครับว่ามะเร็งเนี่ยมันสามารถรักษาให้หายได้ง่ายๆโดยวิธีการชีวจิตหรือเอาแบบสายยางซุบเข้าไปในรูดากอะไรแบบนั้นนะครับแล้วก็แห่ทำตามเธอกันเพียบเลยปฏิเสธการรักษาแบบแพทย์แผนปัจจุบันจนทำให้หลายๆคนนะครับต้องเป็นมะเร็งตายไปโดยไม่มีโอกาสในการไปลองรักษาดูเลยซึ่งอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมีกี่ร้อยกี่พันคนที่ได้โดนแบบนี้ไปนะครับก็อาจจะเรียกได้ว่าแม่นางกิฟเนี่ยก็เป็นกึ่งกึ่งฆาตกรจากเรื่องที่เธอได้โกหกขึ้นมานะครับแล้วรู้ไหมเมื่อหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้มาทั้งหมดนะครับแม่นางกิฟเธอได้แก้ปัญหาโดยวิธีอะไรเธอได้แก้ปัญหาโดยการเปลี่ยนตัวเองให้เป็นศาสนาอิสลามครับมาชาลาก็หวังว่าองค์อัลเลาะห์คงจะช่วยอวยพรให้เธอนะแต่ก็เอาเถอะครับถ้าเธอกลับใจแล้วก็เห็นใจเธอหน่อยแล้วกันคนเรามันก็ทำผิดพลาดกันได้นะครับที่ถ้าหากใครมีเรื่องอะไรดีๆเด็ดๆอยากให้แอดออกมาเล่าแบบนี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้ด้านล่างนะครับแล้วก็อย่าลืมติด #FNDiary เล่าเรื่องด้วยล่ะเวลาแอดหานี่แอดจะได้หาเจอนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับแอดก็ต้องขอตัวลาไปเช่นเคยนะครับบ๊ายบาย